วันนี้เนี่ยนะครับผมจะพามาเลือกซื้อของตกแต่งโดยเฉพาะโคมไฟสำหรับใครที่อยากจะตกแต่งบ้านในสไตล์ loft ของตกแต่งที่นี่นะครับก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นทะเล ใครอยากแต่งบ้านสไตล์นี้ต้องเข้ามาดู
อันนี้คือของเก่าแท้สามารถสั่งได้ว่าจะต้องการแบบไหน
แค่นี้ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะพามาเลือกซื้อของตกแต่งโดยเฉพาะโคมไฟสำหรับใครที่อยากจะตกแต่งบ้านในสไตล์ loft แล้วก็ร้านนี้เนี่ยนะครับชื่อว่า Bangsaen Marine Loft ผมมาถึงบางแสนเลย แล้วก็อยากจะพามาเลือกโคมไฟแล้วก็ของตกแต่งที่นี่นะครับก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นทะเล ใครอยากแต่งบ้านสไตล์นี้ต้องเข้ามาดูโคมไฟเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ผมเลือกใช้ที่บ้านหลังใหม่ของผมก็คืออันนี้ใช้อยู่หลายดวงเลยละครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยแอบมีสวยๆอีกหลายดวงเลยครับเดี๋ยวเราจะได้รอคุยกับเจ้าของนะครับสำหรับคอนเซปต์ของร้านนี้เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยผมจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปหรือเปล่าแต่นี่คือเจ้าของร้านคุณเย็นนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยเป็นลูกค้ากันโคมอันนี้เนาะที่พี่ใช้ที่บ้าน
ใช่ค่ะที่พี่ใช้ที่บ้านค่ะ
ใช่ตอนนี้เนี่ยพี่กำลังทำ Australian Cottage เผื่อว่าจะมีโคมไฟอะไรที่มันเหมาะก็เลยแวะมาดูแล้วก็ถือโอกาสชวนหลายๆคนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักจากเพจหรือว่าจาก IG Bangsaen Marine
Loft
Loft ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเน้นเป็นพวกโคมไฟ
ใช่ค่ะในเป็นพวกโคมไฟนำเข้าค่ะ จากหลายประเทศเลยค่ะ
คือเป็นทั้งของเก่าจริงแล้วก็มีของทำใหม่ด้วยใช่
ใช่ค่ะ แล้วแต่ราคาที่ลูกค้ารับได้
ต้องการ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นทองเหลืองเซตนู้นอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นของเก่าจริงไหม
ของเก่าแท้ค่ะ
อันนี้จากไหนครับ
อันนี้จากปากีสถานค่ะ
เข้ากับหน้าเราเลยอ่ะ
<chuckles>
<laughs> เท่มากแล้วมีเป็นเซตเลยอะครับอันนี้นี่คือเขาใช้บนเรือหรือว่าชายทะเลมาก่อน
ใช่ค่ะ ใช้บนเรือค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็น
ใช่ค่ะ พวกนี้เป็นบนเรือหมดเลย
บนเรือหมดเลยแล้วก็พวกบ้านชายทะเลก็จะใช้แบบนี้ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าอากาศริมทะเลจะเกิดขี้เกลือเยอะ
ก็เลยเหมาะที่จะมาตั้งร้านที่บางแสนนั่นเอง
<chuckles>
แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องบุกมาถึงร้านเขาที่บางแสนอย่างเรานะเขามีคือช่องทางออนไลน์ของเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตหยิบอันนี้ออกมาก่อนนะกระจกอ่ะเท่มากเลย
อันนี้คือของเก่าแท้เป็นทองเหลือง
เหมือนเป็นบานหน้าต่างของเรือ
ใช่ค่ะเป็นบานหน้าต่างค่ะ แล้วเราเอามาแปะ
กระจกลงไป
กระจกเงา
เปิดออนไลน์มานานเป็น10 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ เป็น10ปีแล้ว แต่ว่ามาเปิดให้ลูกค้าเข้ามาชม ลูกค้าจะต้องหยิบจับได้เนี่ยก็ประมาณ3ปีแล้วค่ะ
ที่นี่
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วก็คือเป็นเหมือนกับใช้พื้นที่ข้างหน้าบ้านให้เป็นประโยชน์
เพราะว่าก็มีที่เหลือนิดนึง แล้วก็ไม่อยากให้ใหญ่เกินไปจะได้
ดูแลง่าย
ดูแลง่าย ใช่ค่ะ
แต่จริงๆก็มีของในสต็อกอีกเยอะใช่ไหม
มีค่ะ
มีอะไรที่เป็นไฮไลท์อยากจะแนะนำบ้างครับอุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะอันนี้จริงๆแล้วเขาใช้อะไรเป็นทุ่น
อันนี้เป็นทุ่นที่ใช้กับประมงอะค่ะ แต่สมัยนี้เป็น
พลาสติกพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พลาสติกหรือโฟมอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
ก็จะมีของสวยๆเท่ๆเยอะอันนี้ก็เป็นรอกที่ใช้หนักมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องเป็นเรือที่ใหญ่มากเลย
มีใหญ่กว่านี้อีกนะคะ
ใช่พี่เคยเห็นที่นี่ก็มีใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ค่อยนำเข้าแล้วค่ะ เพราะว่าราคามันจะสูง เพราะว่ามันจะหนัก
แต่นี่ก็แอบเท่นะแล้วเขาเอาไปทำอะไรฮะ
ส่วนมากก็จะไปตกแต่งเป็นใช้สายไฟ ใส่เข้าไปแล้วก็พาดลงมาห้อยไฟ
แล้วก็ จบด้วยดวงไฟโคมไฟ
ใช่ค่ะหรือว่า จะต่อด้วย
อ๋อแบบอันนี้ไง ใช่ไหมคล้ายๆอย่าง
ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือความหลากหลายนะครับของโคมไฟที่เราอยากสามารถเอาไปดัดแปลงตกแต่งในสไตล์ loft ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่อยากให้มันมีกลิ่นอายของทะเลอยู่ในบ้านเหมาะมากแต่ละอันแนะนำพี่หน่อยสิว่าเขาเรียกว่าอะไรยังไงบ้าง
ส่วนมากเนี้ยที่บนเรือเขาจะติดเพดานแต่ว่าทางบ้านเราชอบจะติดผนัง
เป็นเหมือนไฟกิ่ง
ใช่ค่ะหรือว่าบางครั้งเนี่ยไฟที่เขาติดเพดานอยู่แล้วแบบเช่นอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาติดเพดานแต่เนี่ยคนในประเทศไทยก็จะติดไฟแบบนี้ติดผนัง
ก็ใช้ outdoor ได้
ใช่ค่ะใช้ outdoor ได้
ริมรั้วได้
ใช่ค่ะแต่บางอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยวัสดุเป็นเหล็กก็ต้องดูว่าจะสามารถติดแล้วก็โดนแดดโดนฝนไหมในบ้านลูกค้าก็จะมีแบบอาจจะอยู่ในชายคาไม่โดนฝนอันนี้ก็แนะนำได้ค่ะ
อ๋อ กึ่ง outdoor ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะแนะนำลูกค้าได้นะว่าโอเคอันเนี้ยจะไปติด outdoor 100% อาจจะไม่ได้ก็ต้องเป็นแบบว่ากึ่ง outdoor
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้หรือบางอย่างก็โอเคลุยเลย
ใช่ค่ะได้ใช่
100% ได้ก็มีสามารถที่จะให้แนะนำได้นะ
ค่ะ ค่ะแต่บางท่านก็อยากจะประหยัด
ก็คือว่ามันจะมีวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอันนี้ใช้ outdoor ได้ 100% แต่เราก็จะเช็คได้อย่างอันเนี้ยเป็นเหล็กเป็นเหล็กก็มีโอกาสเป็นสนิมแต่ว่าโอเคมันอาจจะอยู่กับเราระยะหนึ่งเป็น outdoor ได้แต่ถ้าจะให้แนะนำก็ใช้เป็นแบบว่าระเบียงกึ่ง outdoor ก็จะทนกว่าจริงๆมีให้เลือกหลากหลายและมีทั้งที่มันดูเป็นสีที่มันเป็น แอบมีสีสันขึ้นมานิดนึง
อันนี้ก็คือลูกค้าสั่งพ่นสีค่ะ
สามารถสั่งได้
ใช่ค่ะ
เพิ่มสีสันให้กับตัวบ้านได้แทนที่จะดูเป็นแบบว่า antique ซะทีเดียวดูเป็นของเก่าซะทีเดียวก็ทำให้ดูมีอะไรมากขึ้น
ลูกค้าบางท่านชอบเก่าแต่ราคาสู้ไม่ไหวก็สั่งให้พ่นสีสนิมค่ะ
ก็คือทำใหม่แล้วก็พ่นสีสนิมให้ดูเหมือนเก่า
ใช่ค่ะ
ทำได้หมดโคมตรงนั้นก็สวยอันนี้ไม่ใช่ของในเรือเนาะ <laughs> พวกนี้ก็ดีนะครับอันนี้นี่จริงๆแล้วเขามาเป็นแบบนี้เลยไหมครับเซ็ต
ไม่ค่ะแล้วแต่ว่าจะเลือกใช้แบบไหนถ้าอยากจะติดเพดานจะห้อยโซ่ก็สามารถทำได้ใช่ค่ะสั่งได้ว่าจะต้องการแบบไหนต้องการโซ่ยาวกี่เซนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าบางท่านนะคะต้องการเป็นท่อเหล็กยาวเลยต้องไปทำเองค่ะต้องสั่งช่างของเขาทำเองค่ะ
ก็ใช้แค่นี้ โอเคแต่ถ้าอย่างนี้ทำให้ได้
ใช่ค่ะขนาดปกติแล้วก็จะเป็นไซส์นี้ค่ะ
โอเค
อย่างพวกนี้ค่ะเก่าแท้นะคะใช่ค่ะใช่ค่ะใช้ในเรือค่ะพวกนี้เก่าแท้หมดเลยนะคะยาวๆเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ใช้ในเรือ เท่มากเลยใช้เป็นไฟโต๊ะทำงานหรือว่าเป็นเหนือเคาน์เตอร์บาร์เท่ๆได้เนาะ
อันนี้มีน้ำหนักนะคะบางท่านไม่ทราบค่ะ
ใช่ อ๋อพอซื้อไปแล้วแบบว่าเพดานเรารับน้ำหนักไม่ได้
เพดานเป็นฝ้าไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าถ้าจะใช้แบบนี้ตัวเพดานมันต้องแข็งแรงพอ
ต้อง ใช่ค่ะจะเป็น คานเป็นเหล็กหรือว่าเป็นไม้เป็นปูนก็ได้ค่ะ
ไม่น่าละข้างบนนี่ล่ามโซ่ตึมเลย
<laughs>
แล้วก็มีพายมีเขาเรียกชูชีพอันนั้นเป็นแค่ตกแต่งร้านหรือว่ามีขาย
เวลานำเข้ามาค่ะจะมีอาจจะเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นไฟเบอร์เดี๋ยวนี้ไม่โอเคค่ะจะแบบตากแดดแล้วกรอบแล้วก็สีจะซีดไป
ไม่ กรอบ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของเรือแท้เนี่ยเขาก็จะทาสีทับ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ทาสีทับแล้วก็
เพ้นท์ใหม่
paint ใหม่ใช่ค่ะอันนี้คือเก่าจริงค่ะ
สมมติว่าที่บ้านน้ำท่วมก็โยนมาแล้วก็ใช้ได้เนอะ
ได้
<laughs> เอาละเขาบอกอีก5 ปีกรุงเทพน้ำท่วมควรจะซื้อไปแขวนเอาไว้ <laughs> อันนี้ทำใหม่
อันนี้ทำใหม่ค่ะ บางท่านชอบนำไปตกแต่งค่ะ อยากได้ของตกแต่งบ้าน ก็นำไปติดผนังติดประตูอะไรแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าวันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยคือไม่ใช่สินค้าทั้งหมดที่เรามี ถ้าอยากรู้ต้องเข้าไปดูใน IG
IG หรือว่าเป็นเพจโคมไฟร้านกาแฟโคมไฟสไตล์ Loft ค่ะ
นั่นคือชื่อเพจ
ค่ะ แล้วมีหลายเพจค่ะ มี Bangsaen Marine Loft ก็มีค่ะ
นี่ผมรู้จักแต่ Bangsaen Marine Loft วันนี้ได้รู้แล้วครับโคมไฟร้านกาแฟอ๋อใช่เอาไปแต่งร้านกาแฟก็ได้ แล้วก็โคมไฟอะไรอีกนะฮะ
ใช่ค่ะ โคมไฟสไตล์ Loft ค่ะ
สไตล์ Loft ก็คือเจ้าเดียวกันหมด
โคมไฟร้านอาหารขึ้น
คือ
keyword
keyword นี้เจอหมด
หมดเลยใช่ค่ะ
ผมก็ฝากเอาไว้สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาโคมไฟเท่ๆร้านนี้เลย ในที่สุดก็ได้ของกลับบ้านจนได้ อันนี้เป็นของ Australian Cottage ผมครับ ขอบคุณทั้งสองคนเลยนะครับ ที่ให้มาเยี่ยมร้าน
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ ไปกันนะสวัสดีครับ ไม่เคยไม่ได้ของเลย